ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ วันนี้ก็มาลงต้นยางนาที่สวนป่าประมาณสัก สามสิบ ต้นนะครับ ตั้งใจว่าจะให้เป็น สวนป่านะครับ ที่มีต้นไม้หลายๆชนิดนะครับ โดยเฉพาะยางนานะครับ เอาไว้เก็บเห็ดละโงกนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนนะครับ อาทิตย์นี้นะครับก็น่าจะเข้า เดือนที่หกที่เจ็ดแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเริ่มปลูกประมาณ เดือนมีนาเมษายน นะครับ อาทิตย์นี้ฝนค่อนข้างจะตกดีนะครับ ต้นพะยุง ต้นมะฮอกกานี ต้นพะยุงไหหลำ นะครับ ต้นมะค่าโมงก็เริ่มติดแล้วนะครับ มี ยอดอ่อนผลิขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถ้าฝนเป็นอย่างนี้ก็ สภาพต้นไม้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ปีนี้นะครับน่าจะสมบูรณ์แล้วแหละนะครับ ครบรอบปีกว่าๆนะครับ กับหนึ่งปีกับอีก สามเดือนนะครับ กับโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณของผมนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตรงอุโมงค์ต้นไม้ ระหว่างที่จะปลูกบ้านนะครับ ผมก็มีเอามะม่วงนะครับ มาลงประมาณสัก ห้าหก ต้น นะครับ ดูแล้วก็น่าจะติดอยู่นะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างจะชุ่มชื้นพอสมควร นะครับ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเช้า นะครับ แดดก็ยังไม่จัด นะครับ มะม่วงต้นนี้นะครับ ก็มียอดอ่อนผลิขึ้นมานะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นมะม่วง บ้านผมเรียกมะม่วงน้อยนะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์พื้นบ้าน ผมก็ตั้งใจจะปลูกไว้นะครับ เป็นการอนุรักษ์ด้วยนะครับ สำหรับสวนป่าของผมนะครับ หญ้าก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ก็เอาหญ้าออกจากต้นไม้นะครับ ส่วนรอยตัดก็เป็นรอยตัดของหลานที่มาตัดหญ้าไปให้วัว นะครับ วันนี้ก็มีตัด เข้ามาตัดเพิ่มเติมอยู่นะครับ ต่อไปเขาก็คงเข้ามาตัดเรื่อยๆ สวนก็คงจะไม่ได้รกเท่าไหร่นะครับ เมื่อเช้ามาถึงประมาณ ตีห้านะครับ ส่วนคลองนะครับ หญ้าเยอะมากนะครับน้ำยังไม่เต็มคลองเท่าไหร่ นะครับ เมื่อเช้าเห็น ลูกปลาช่อนฝูงหนึ่งนะครับอยู่ตรงริมคลองส่วนบน นะครับแล้วก็มีฝนตกมาน้ำก็ล้นมาใส่ บ่อ เก็บน้ำของผมตรงนี้ก็เกือบเต็มแล้ว ถ้าสมมติว่าอาทิตย์หน้ายังตกมาต่อเนื่อง น้ำก็คงจะเต็มบ่อพอดี นะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมก็มีเอา ต้นหญ้าหญ้าหวานนะครับ ผมตัดเป็นท่อนมาปลูกไว้ นะครับ ก็รอดูว่าเขาจะติดไหม ก็ตั้งใจว่าจะปลูกส่วนหนึ่งก็เป็นการยึดหน้าดิน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ให้สำหรับหลานหรือพี่เขยมาตัดไปให้วัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาดูแลสวนไปในตัว นะครับ ส่วนผมก็ได้มาแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็คือ ลานที่จะปลูกบ้านนะครับ ผมก็สั่งบ้านน็อกดาวน์ไปแล้วนะครับ ผมทำพื้นที่ตรงนี้นะครับเอาหินมาลงประมาณห้าคิว นะครับความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่หกเมตร คูณแปดเมตรนะครับ ก็ตั้งใจว่าบ้านเสร็จก็น่าจะประมาณปลายเดือนนี้นะครับก็เอามาตั้งได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างผมก็ปลูกต้นตะขบไว้นะครับจะได้เป็นร่มเงา นะครับ จะได้มีที่นั่งพักบ้างนะครับ ส่วน อุโมงค์ต้นไม้ฝั่งนี้นะครับที่อยู่ระหว่าง บ่อสองบ่อนะครับอันนี้บ่อเล็กกับบ่อใหญ่นะครับ ก็มีต้นกล้วยน่าจะติดแล้วนะครับต้นกล้วยก็เริ่มสวยแล้ว นะครับ แล้วก็ ต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวพันธุ์พื้นบ้านผมก็เอามาปลูก นะครับก็น่าจะติดแล้วแหละนะครับ โตต้นก็ค่อนข้างจะโตแล้ว ตัวนี้นะครับมี หน่อขึ้นมานิดนึงผมก็เอามาฝังดินเลยนะครับเห็นว่าตอนนี้สูงน่าจะเกือบฟุตน่าจะเกือบสองฟุตแล้ว นะครับส่วน บ่อปลาผมก็เอา ผักตบมาลงไว้นะครับจะได้เป็นอาหารปลา นะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับวันนี้ผมก็คง น่าจะทำสวนประมาณนี้นะครับประมาณ อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็กลับมหาสารคาม นะครับ สำหรับต้นแคต้นนี้เป็นแคบ้านนะครับ ลูกเต็มต้นเลยนะครับ สำหรับการอัปเดตอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็ สวนผลไม้แล้วก็ลานปลูกบ้าน ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขออัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ